กู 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 กู
JAMESCOM Channel
ถึงที่แล้ว ไปอีกหนึ่งรอบ สำหรับช่วงเที่ยงนี้มาถึงก็ ใส่แมสให้เรียบร้อยก่อน นะครับ ใส่หมวกใส่ให้ก่อนครับ เดี๋ยวนะ อย่าลืมบลูทูธ จัดไป มาถึงก็หาอะไรทานกันก่อนเลย ที่แน่ๆเรามาที่ไหนฮะ นี่แหละ นะฮะ คนก็ไม่ได้แย่อะไรมากมาย นะฮะ ซึ่ง มันกำลังเที่ยงอยู่ ไปมาก่อนทานก่อน ไป มีอะไรทานกันบ้างเนี่ยอ๋อกำลังเตรียมกันอยู่ฮะตอนนี้กำลังเที่ยงกันอยู่ฮะ ถึงเย็นฮะหมูย่างกำลังงามๆครับผม ข้าวโป่งข้าวเกรียบไม่เห็นมาเลยโอ้ ไปกาชาดก่อน ไปทานกาชาดกันก่อนนะครับผม งานนี้ถึงเย็น นะฮะ อะไรเนี่ยเวียงเชียงรุ้ง อ่ะรีวิวกันไปเล็กน้อยก่อน เจ้าหน้าที่ก็ ช่วยบริการกันเล็กน้อยกันไปอำเภอเทิงก็มาแม่สายก็มี ซุ้มนี้สวยซะ เกินหน้าเกินตา ชุดนี้ชุดม่วงไป หาอะไรกินทางมุมนี้ก่อนดีกว่า นะครับ เดี๋ยว ขอถ่ายจุดนี้ก่อนนะฮะ สวย แล้วก็อย่าลืมฮะท่านประธานอยู่ทางนี้หมดเลยฮะ โอเคครับ ครับสวัสดีครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวเรา ใช่ โอเคเดี๋ยวไปหาอะไรทานกันนิดหนึ่งก่อน นะฮะ ไปหาอะไรทานกันก่อนดีกว่า มีไอติมด้วยเนาะ กินไอติมก่อน
แม่จำแม่ไม่โองได้กันนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โองมาแล้วครับไปเนาะ
แม่โอง
มา2-3 วัน
แกแล้วก็แกอยู่จังหวัดอื่นนั่นเนาะ
ราชบุรีครับ
โอเคครับ อย่า ไม่รู้ เราสนใจแต่ไอติมก่อนเดี๋ยวทานอะไรก่อนนิดนึง ใช่ไหม โอเคของพร้อมนะฮะ ใช้ได้ใช้ได้ ซุ้มนี้ ครับผมเดี๋ยวหาอย่างกินน้อยหนึ่งกันเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับ
กินข้าวกินข้าวกินน้ำก่อนกินข้าวกินน้ำก่อน
ครับฮันแตะกันครับเดี๋ยวติดโรคครับ
ถ้ามาก็มาคนเดียววะ
<laughs> ติดโรค พยายามอยู่ห่างๆอยู่ครับตอนนี้ น้ำเงี้ยวน้อยมาชิมหน่อยชิมหน่อยไอชิมนี่ เอาสักกึ่งดีอะ ไอชิมของเขานี่ต้องกึ่งหนึ่งอะ หมดเลยกันแล้วกันนะฮะ เรา ประหยัดโฟมฮะ
เอาเลยครับผม
เราแบบโฟมเดียว ประหยัดทรัพยากร ไปแวะมาซุ่มนี่หน่อยถ่ายเข้าในกล้องหน่อยนะ นะ พอดีเขาขยางนี่อันนะ ครับผมนายกผมผสมแล้วผมสวนส้มตำอย่างเดียวนี่มาเดียวเลย
ส้มตำไม่อยากเอาส้มตำต้องทายส้มตำนะ
สักหน่อยจิ้มหน่อยจิ้มหน่อยนี่
ต้องทายส้มตำ
ไม่กลัวเปิ้น <laughs> เสร็จโจร ไป เดี๋ยวแวะทานไอติมตรงนั้นหน่อย ไป นะสวทั้งนั้นเลยเนี่ย ใช่กันนี่สวทั้งนั้นเลยเจ้าสวเจ้า ลังเฮออยู่กับลังเฮอนะ ลังเพเป็นกับพ่อมเสิร์ฟแล้วนี่ เป็นเบเกอรี่ ขนมเล็กๆนะฮะอันนี้เป็นอาหารว่างนะฮะ <laughs> แหม ซุ่มนี่เป็น ตึงเหมาะแต่มันมีคนตักไอติมฮื้อนี่นะ เนาะ นะฮะนะฮะ นิดนึงนิดนึงนิดนึง หลายๆซุ้มเริ่มเข้าที่ฮะ นะฮะ
ค่ะเริ่มเข้า
ใส่
ทำอะไรคะ
สัก จ้อน
ช้อนหนึ่ง
ครับโอเค
น้ำจิ้มด้วยค่ะ
น้ำจิ้มด้วยค่ะว่าเอาไปนี้น้ำจิ้ม
ด้านนี้ค่ะน้ำจิ้มค่ะ
มาลองชิมน้ำจิ้มหน่อยมา นิดนึงเป็นสูตรน้ำมะขามอะไรอีกเล็กน้อย
ใช่แล้วค่ะของคุณนายเอื้อนะคะ
ค่ะ เป็นร้านประจำหรือเปล่าที่นี่อะไรเนี่ยนะฮะ ไม่รู้นะฮะ อ่ะรถครับรถ อ่ะ
และในเมืองเชียงรายท่านผู้ว่า
แป๊บหนึ่ง
นะครับ
นะฮะ ซึ่ง
และ
ครับซึ่งเดี๋ยวเราไปซูม
ผู้ว่า
เราน่าจะไปข้างหลังร้านกันดีกว่า <laughs> ไม่ต้องก็ได้
นี่นะครับก็ในงาน
โอ้หม้อนี่นี่หม้อนี่ น้ำจิ้มหม้อแล้วครับ
และในช่วงระหว่างนี้นะครับ เริ่มฟ้อนเลย
Yeah.
ฟ้อนเพื่อจะฟ้อนหนึ่งฟ้อนคือ เป็นการส่งเสริมอนุรักษ์วัฒนธรรม ฟ้อนอันที่สองเพื่อเป็นการที่จะซักเกาดำหัวปอเมืองใหม่เมืองเจียงไฮ้นะครับอันนี้ก็จะได้อู้ผู้คนฟังเนาะนะครับณโอกาสบัดนี้นะทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วนะพร้อมแล้วนะครับท่านที่ถ่ายรูปนะครับ
Yeah.
มาละ มีที่จอดกันนี่ มาละมาละ มาละขนมมาละ ข้าวเกรียบกุ้งครับยินดีต้อนรับข้าวเกรียบกุ้งครับ เกรียบกุ้ง ข้าวเกรียบกุ้งกำลังมาฮะ เอ้าลืม แป๊บหนึ่ง มาชิมกันหน่อย
ขนมได้นำเอาเครื่องดื่มนะครับได้มาร่วมในงานขอพรปีใหม่สุมาคารวะของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายท่านภาสกรบุญรักษ์และท่านบุษบาบุญรักษ์ในวันนี้นั้นนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับเอาจัดสถานที่ไว้
ไป เวียงอิน
นะครับตามเส้นต่างๆบริเวณรอบๆของบ้านจวนผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ
วันได้เอาอาหารกองมาให้นะฮะ
แล้วก็ส่วนราชการบ่ว่าจะเป็นเทศบาลบ่ว่าจะเป็นกาชาดบ่ว่าจะเป็น
ก็ดีก็ดีก็ดี
ในส่วนของภาคเอกชน
สุขนิรันดร์ไม่น้อยหน้านะฮะ
นะครับในส่วนของ
กุ้งตัวโต
โตโยต้าโรงแรมสุนิรันโรงแรมซุปนะครับโรงแรมเวียงอินนะครับประชาชนคนเชียงรายนะครับที่ได้มีโอกาสมา ขอพรนะครับในงานปีใหม่เมืองบ้านเฮานะครับและถ้ามาถึงบริเวณงานที่นี่แล้วนี่นะครับเรามีสำนักงานสาธารณสุขวัฒนธรรมประเพณีเขาก็มีการแสดงพื้นเมืองนะครับโดยชมรมดนตรีพื้นเมืองวันวานเชียงรายครับชมรมดนตรีพื้นเมืองวันวานนั่นก็ได้นำเอากลุ่มผู้สูงอายุนะแล้วก็กลุ่มผู้ที่ได้มีโอกาสว่างๆ
นี่แหละคันนี้แหละ มีเสาซะสูง เสาไปไหน โอเคเลยชุดสุดท้ายครับจัดไป นี่ฮะจากแม่ลาวใช่ไหมเอ่ย โอเคโอเค ขายดีมาก360 องศากันหน่อย และเสียงสดนะฮะไม่ใช่ดนตรีนะ ไม่ใช่เพลง ไม่ใช่เทปดิ นี่คือสดฮะ ชมรมดนตรีพื้นเมือง วันวานเชียงราย น่าจะ
ที่ท่านได้จัดเตรียมสถานที่กันต่างๆพร้อมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั่นเองนะครับขอบคุณทางสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดนะครับท้องถิ่นจังหวัด ทุกจังหวัดนะครับที่ท่านได้มาช่วยและดูแลกันที่นี่ตัวเองนะครับที่เรางานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีขอบคุณนะครับวงดนตรีวงวันวานนะครับนะที่ได้บรรเลงขับกล่อมให้หมู่เราได้รับฟังนะครับเป็นวงดนตรีระดับผู้สูงอายุนะครับใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับใครจ้างด้านใดก็ขึ้นมาผสมผสานกันโดยอาจารย์สุธรรมนะครับเป็นเจ้าหน้าที่จะได้สอนให้กับผู้สูงอายุ